บทที่ สามเก้าเก้าสี่ศูนย์ศูนย์ ฮั่วอี่เฮ่าถูกจับกุม จากนั้นฮั่วอี่เฮ่าก็เห็นว่าอาณาจักรสุริยันจันทราเริ่มสร้างเครื่องจักรรอบๆตัวเขาโดยใช้เสาโลหะเหล่านี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ฮั่วอี่เฮ่าได้เห็นเครื่องจักรเหล่านี้เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรพวกมันดูซับซ้อนมากในโครงสร้าง และมีความผันผวนเล็กน้อยในพลังวิญญาณที่มาจากพวกมัน ความแม่นยำของเครื่องจักรเหล่านี้สูงมาก แม้ว่าฮั่วอี่เฮ่าจะสามารถประทับตราพวกมันได้ด้วยพลังจิตของเขา แต่เขาก็ต้องอยู่ใกล้กับพวกมันและตอนนี้เขาอยู่ห่างจากกองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราห้ากิโลเมตร หากเข้าใกล้เกินไปจะถูกพบเห็นได้ง่ายจึงไม่รีบร้อน ไม่ไปที่นั่นคืนนี้แล้วลองดูฮั่วอี่เฮ่าเชื่อว่าตามความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับอุปกรณ์นำทางวิญญาณ เขาควรจะสามารถค้นพบผลกระทบของมันได้โดยการสังเกตรูปแบบแกนกลางของอุปกรณ์นำทางวิญญาณเหล่านี้ อาณาจักรสุริยันจันทราจะไม่มีวันไร้จุดหมายและต้องมีแนวคิดบางประการในการสร้างจุดยืนที่นี่ นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้เขาค่อนข้างผ่อนคลายก็คือสิ่งที่อาณาจักรสุริยันจันทรากำลังสร้างนั้น เห็นได้ชัดว่าไม่ได้มีไว้เพื่อการต่อสู้ ดูเหมือนว่ากลุ่มฟีนิกซ์ไฟไม่มีความคิดที่จะสร้างตำแหน่งอุปกรณ์นำทางวิญญาณที่นี่ หากไม่มีตำแหน่งอุปกรณ์นำทางวิญญาณที่ใหญ่พอฮัวอีเฮาเชื่อว่าการคุกคามเขานั้นไม่เพียงพอ กลางคืนหลังจากที่อาณาจักรสุริยันจันทรายุ่งวุ่นวายมานานกว่าหนึ่งชั่วโมง ปรมาจารย์วิญญาณก็กลับไปที่ค่ายของพวกเขาด้วยในเวลากลางคืนอุณหภูมิในทุ่งน้ำแข็งทางตอนเหนือจะลดลงมาก แม้แต่ปรมาจารย์วิญญาณก็ทนไม่ได้ที่จะทำงานในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายเช่นนี้ ท้องฟ้ามืดสนิทและท่ามกลางลมหนาวที่กัดกร่อนหิมะบนพื้นก็ถูกเป่าจนกลายเป็นผงน้ำแข็งก้อนใหญ่ ไม่เพียงแต่อุณหภูมิของผงน้ำแข็งเหล่านี้จะต่ำมากเท่านั้นแต่ยังมีปฏิกิริยากับแกนกลางวิญญาณ ลมเย็นราวกับเข็มเหล็กที่ทะลุผ่านทุกรูหากผิวหนังของคนทั่วไปถูกเปิดเผย ก็จะใช้เวลาเพียงครู่หนึ่งก่อนที่ผิวหนังจะแห้งและทนทุกข์ทรมานจากอาการบวมเป็นน้ำเหลือง ฮัวอีเฮ่ารออีกหนึ่งชั่วโมงจนกระทั่งค่ายทหารเงียบสนิท และไฟนำทางวิญญาณทั้งหมดดับลงจากนั้นเขาก็โผล่ออกมาจากด้านหลังภูเขาอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปตั้งแต่เริ่มติดตามพวกเขาฮัวอีเฮ่าเชื่อว่าแม้ว่ากองทัพจะระมัดระวังมาก แต่พวกเขาควรจะผ่อนคลายมากขึ้นยิ่งไปกว่านั้นเครื่องจักรเหล่านั้นยังอยู่บริเวณรอบนอกค่ายทหารเท่านั้น ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมองอย่างไรพวกมันก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายมากนัก ก้าวไปข้างหน้าอย่างเงียบๆฮัวอีเฮ่าใช้ประโยชน์จากความมืดและปล่อยทักษะวิญญาณจำลองของเขา และเข้าใกล้ค่ายของกองทัพอาณาจักรสุรินทร์สรินจันทราอย่างรวดเร็ว ระยะทาง ห้า กิโลเมตรนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าช่วงเวลาที่หายวับไปสำหรับเขาไม่นานเขาก็ใกล้ถึงค่ายแล้ว การตรวจจับทางจิตถูกเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์และในตอนแรกเขาไม่ต้องการทำผิดพลาดแบบเดิมอีก เมื่ออุปกรณ์วิญญาณในระดับความสูงลดลงต่ำกว่า ห้าร้อย เมตรเขาก็อยากจะละทิ้งการตรวจจับนี้ แน่นอนว่ามีการนำทางวิญญาณตรวจจับระดับความสูงในอากาศ แต่ทั้งหมดนั้นอยู่สูงกว่าในอากาศและไม่ทำการตรวจจับคลื่นบนพื้น ในเวลาเดียวกันฮั่วอี่เฮ่ายังสแกนสภาพแวดล้อมของเครื่องเหล่านี้อย่างระมัดระวังผ่านการตรวจจับทางจิต นอกจากนี้ยังไม่มีการนำทางวิญญาณตรวจจับความผันผวนหรืออุปสรรคทางจิตรอบๆเครื่องที่เขาเคยพบมา หลังจากมั่นใจในความปลอดภัยแล้วเขาก็ยังคงเข้าใกล้และรีบเข้ามารอบๆเครื่องจักรขนาดใหญ่เหล่านี้เพื่อสังเกต ยิ่งเสาโลหะขนาดใหญ่อยู่ใกล้เท่าไรก็ยิ่งรู้สึกกดดันมากขึ้นเท่านั้นสัมผัสมันเบาๆด้วยมือของเขา และรู้สึกถึงมันด้วยพลังจิตของเขาฮั่วอี่เฮ่าค้นพบว่าเสาโลหะขนาดใหญ่เหล่านี้จริงๆแล้วทำจากโลหะผสม แม้ว่าจะมีขนาดใหญ่มาก แต่จริงๆแล้วพวกมันถูกเจือด้วยโลหะหายาก กล่าวอีกในหนึ่งค่าใช้จ่ายในการสร้างเสาโลหะดังกล่าวอาจจะค่อนข้างสูง มันยากมากและดูเหมือนว่าจะถูกใช้เพื่อรองรับอุปกรณ์นำทางวิญญาณอื่นๆและในบรรดาอุปกรณ์วิญญาณที่สร้างขึ้นจากเสาโลหะเหล่านี้ ยังไม่ได้ติดตั้งแกนเวทมนต์รูปร่างของมันแม่นยำมากแต่ฟังก์ชันของมันยังไม่ชัดเจน ขมวดคิ้วฮั่วอี่เฮ่าอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสับสนเล็กน้อยกองทัพของกำลังพยายามทำอะไรกันแน่ ดูเหมือนว่าเขาจะต้องรอต่อไปเพียงแค่สังเกตดูต่อไปเท่านั้นที่เขาจะสามารถค้นพบจุดประสงค์ที่แท้จริงของพวกเขาได้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ฮั่วอี่เฮ่าก็ไม่กล้าอยู่เป็นเวลานาน ดังนั้นเขาจึงหันหลังกลับและเตรียมที่จะล่าถอย ทันใดนั้นก็มีเสียงเย็นชาดังขึ้นว่าตอนนี้คุณอยู่ที่นี่อย่าเพิ่งรีบออกไป หัวใจของฮั่วอี่เฮ่าสั่นไหวและในขณะนั้นจู่ๆแสงก็ระเบิดออกมาภายในรัศมีหลายร้อยเมตร แสงจำนวนมากมุ่งไปที่เขาส่องสว่างทุกรายละเอียดรอบเสาโลหะของอาคาร แม้ว่าฮั่วอี่เฮ่าจะได้รับการปกป้องด้วยทักษะวิญญาณจำลองแต่เขาก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าเขาถูกขังอยู่ในทันที เป็นไปได้ยังไงฮั่วอี่เฮ่าตกตะลึงเล็กน้อยครู่หนึ่งเขาคิดว่าตัวเองระมัดระวังมากแล้ว ศัตรูจะถูกค้นพบได้อย่างไร ตอนนี้เขาไม่พบคำแนะนำการตรวจจับคลื่นหรืออุปสรรคทางจิตวิญญาณใดๆเลย มันแปลกใช่ไหมล่ะจริงๆแล้วไม่ต้องแปลกใจหรอก ฉันรู้ว่าเธอมีความสามารถที่จะตรวจจับเราได้ ดังนั้นเพื่อที่จะวางกับดักนี้ฉันจึงใช้ความพยายามอย่างมากจริงๆขอบของทิศเหนืออันไกลโพ้นคุณลักษณะที่ใหญ่ที่สุดคืออุณหภูมิต่ำในอุณหภูมิต่ำคู่มือการตรวจจับพลังงานความร้อนจะไวเป็นพิเศษแม้ว่าคุณจะระมัดระวังในการดูดซึมอุณหภูมิร่างกายของคุณ กับสภาพแวดล้อมโดยรอบแต่คุณลืมไปว่าการไหลของอากาศจะเกิดขึ้นในระหว่างการเคลื่อนไหวของคุณ มันจะเปลี่ยนแปลงและจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของอุณหภูมิไม่ว่าจะเป็นคุณหรืออากาศ แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนี้ไม่เพียงพอที่จะอธิบายอะไรได้ ภายใต้สถานการณ์ปกติแม้ว่าเราจะตรวจพบเราก็จะไม่จริงจังกับมัน แต่วันนี้มันแตกต่างออกไป เมื่อฉันสั่งให้คนสร้างโครงสร้างพื้นฐานชิ้นนี้ฉันเดาว่าคุณคงจะมา ดังนั้นฉันจึงระดมอุปกรณ์ตรวจจับพลังงานความร้อนจำนวนมากในบริเวณรอบนอก เพื่อตรวจจับการเปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อยของพลังงานความร้อนคนที่ควบคุมการนำทางวิญญาณ ตรวจจับพลังงานความร้อนเหล่านี้เป็นทหารธรรมดาภายใต้คำสั่งฉัน พวกเขาไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของการตรวจจับนั้นคืออะไร ดังนั้นพวกเขาจะไม่มีความเกลียดชังต่อคุณ ฉันเข้าใจดีว่าเมื่อคุณไปถึงระดับเก้าวงแหวนคุณจะรู้สึกถึงอันตรายอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามคนเหล่านี้ที่ฉันส่งไปจะไม่เป็นศัตรูกับคุณเลยดังนั้นคุณจะรู้สึกอันตรายได้อย่างไร แม้ว่าพวกเขาจะเป็นผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณตอนนี้ฉันเพิ่งบอกพวกเขาว่าคืนนี้เป็นการฝึก ตอนนี้คุณกลัวว่าจะบินไม่ได้ใช่ไหม เมื่อฟังสิ่งที่เสียงผู้หญิงเย็นชาพูดฮัวอี่เฮ่าก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจภายในใจดูเหมือนว่าเขาจะยังประมาทอยู่ กล่าวอีกในหนึ่งความคิดของบุคคลนี้ลึกซึ้งเกินไปเพื่อที่จะวางแผนต่อต้านเขา เขากำลังรอโอกาสและวางกับดักเช่นนี้ เขาไม่กลัวจะไม่ตามเหรอ กล่าวอีกในหนึ่งเขาเพียงแค่เสี่ยงต่อความเป็นไปได้ที่จะไม่ติดตามเขาเพื่อวางกับดักนี้ คนนี้มีความคิดอดทนมากกว่าตัวเองและสามารถทนต่อสิ่งที่เขาทำไม่ได้เขาเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามจริงๆฮัวอีเฮาไม่ได้พูดอะไรสักคำหรือเคลื่อนไหวใดๆเขาแค่รู้สึกว่าหนังศีรษะของเขามึนงงและไม่สามารถขยับได้เลย เนื่องจากอีกฝ่ายได้เตรียมกับดักดังกล่าวไว้แล้วเขาจะคิดอย่างแน่นอนว่าการโจมตีกับดัก สามารถสร้างความเสียหายให้เขาได้มากพอ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังสามารถได้ยินจากคำพูดของอีกฝ่ายว่ามันเป็นกับดักที่ตั้งไว้สำหรับระดับเก้าวงแหวน ฮัวอีเฮ่าไม่ได้หดหู่แต่โทษตัวเองในสถาบันการศึกษาฉันเป็นคนเดียวที่สำเร็จแผนการทหารแบบสุดโต่ง แต่สุดท้ายก็ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ตำหนิตัวเองได้เพียงว่าไม่ระมัดระวังเพียงพอ และปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นภายใต้อิทธิพลของความคิดเฉื่อยและความมั่นใจมากเกินไป แน่นอนว่าการคิดอย่างรอบคอบและความอดทนของคู่ต่อสู้เป็นกุญแจสำคัญในการตกไปอยู่ในเงื้อมมือของศัตรูในที่สุด แต่ในเวลานี้เขาพบเพียงปัญหาภายในตัวเขาเองเท่านั้นและในขณะเดียวกันจิตใจของเขาก็เร่งรีบ มองหาทุกโอกาสที่จะหนี คุณควรรู้สึกว่าคุณถูกพวกเราล็อกไว้โดยสมบูรณ์ฉันไม่กลัวที่จะบอกคุณว่าตอนนี้คุณอยู่ในคู่มือการป้องกันวิญญาณ ที่เชื่อมโยงของกลุ่มของเราแล้วและมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแยกออกไป ในเวลาเดียวกันมีเครื่องมือโจมตีวิญญาณมากกว่าร้อยชิ้นที่มุ่งเป้าไปที่คุณ และเครื่องมือเหล่านั้นทั้งหมดอยู่ในระดับห้าหรือสูงกว่าในบรรดาเครื่องมือเหล่านั้น มีเครื่องมือวิญญาณระดับเก้า หนึ่งชิ้นและเครื่องมือวิญญาณระดับแปดสิบหกชิ้น หากคุณสามารถหลบหนีได้ไม่ว่าในสถานการณ์ใดก็ตามคุณก็อาจจะลองดูก็ได้ เสียงที่เย็นชาเริ่มเบาลงเล็กน้อยฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ด้วยเสียงที่นุ่มนวล จู่ๆฮัวอี่เฮ่าก็พบว่าเขาดูเหมือนจะมีความรู้สึกคุ้นเคยกับเสียงนี้ คุณไม่รู้จักคนนี้ด้วยตัวเองเหรอ อย่างไรก็ตามความคิดนี้แวบขึ้นมาในใจของเขาเท่านั้นงานที่เร่งด่วนที่สุดคือวิธีทำลายสถานการณ์ อีกฝ่ายพูดเช่นนี้เพื่อเพิ่มแรงกดดันทางจิตใจให้กับตัวเองอย่างไม่ต้องสงสัย แต่อีกฝ่ายก็พูดเช่นนี้เพราะพวกเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะดำเนินการโดยตรงพวกเขาต้องการจับตัวฉันทั้งเป็น แม้ว่าฮัวอี่เฮ่าจะตกหลุมพรางของศัตรู แต่ความแข็งแกร่งทางจิตใจที่แข็งแกร่งและความสงบภายในของเขา ทำให้เขาสงบสติอารมณ์และตัดสินใจได้อย่างแม่นยำในช่วงเวลาดังกล่าว อีกฝ่ายไม่ต้องการฆ่าฉันแต่ต้องการจับฉันทั้งเป็นนี่คือโอกาส หากเป้าหมายของศัตรูคือการฆ่าเขาโดยตรงเมื่อก่อนก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่มีความรู้สึกเลย เขาไม่มีระดับการรับรู้ของเก้าวงแหวนแต่ด้วยดวงตาแห่งโชคชะตาเขาจะสามารถสัมผัสได้ หากเขาเผชิญกับภัยคุกคามต่อชีวิตของเขาคู่ต่อสู้มีไหวพริบและคำนวณได้แม่นยำเกือบทุกจุดแต่เธอไม่มีเจตนาฆ่าจริงๆดูเหมือนว่าความสามารถของเธอในการจำลองทักษะวิญญาณที่มองไม่เห็น และการโจมตีแบบหลายทิศทางแปดเหลี่ยมขนาดใหญ่ในวันนั้นที่กระตุ้นความสนใจของเธอ ด้วยข้อได้เปรียบอย่างแน่นอนเธอคงอยากจะจับฉันและเรียนรู้ความลับจากฉันที่ถูกกล่าวว่ามีโอกาสเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ฮัวอีเฮ่าไม่ขยับพลังจิตของเขาแพร่กระจายอย่างเงียบๆและกลายเป็นตาข่ายขนาดใหญ่ ที่มองไม่เห็นแผ่ออกไปด้านนอกโดยเฉพาะกระจายไปในทิศทางที่เสียงมา ในไม่ช้าเขาก็ค้นพบว่าทำไมเขาถึงไม่เคยรู้อะไรเลยเกี่ยวกับกับดักมาก่อน ปรมาจารย์วิญญาณที่ถูกซุ่มโจมตีโดยอาณาจักรสุริยันจันทราไม่ได้อยู่เหนือพื้นดินเลย แต่อยู่ใต้ดินผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณเหล่านั้นอยู่ไม่ไกลโผล่ออกมาจากพื้นดิน อุปกรณ์นำทางวิญญาณแต่ละเครื่องหันหน้าเข้าหาเขา ในขณะนี้ฮัวอี่เฮ่าเข้าใจทุกอย่างเมื่ออีกฝ่ายติดตั้งเสาโลหะก่อนหน้านี้มันชัดเจนว่าเพื่อดึงดูดความสนใจของพวกเขา จริงๆแล้วพวกเขาพยายามขุดทางเดินใต้ดินแข็งๆเพื่อซ่อนปรมาจารย์วิญญาณไว้ในนั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าปรมาจารย์วิญญาณเหล่านี้มีวิธีบางอย่างในการซ่อนออร่าของพวกเขา ในเวลาเดียวกันพวกเขาไม่ได้รับคำสั่งซุ่มโจมตีซึ่งเป็นสาเหตุที่พวกเขาไม่พบอะไรเลย เจ้าเล่ห์ผู้บัญชาการศัตรูคนนี้เจ้าเล่ห์มากเขาทำการต่อสู้ครั้งใหญ่เพื่อตัวเขาเองจริงๆคุณหมายถึงอะไรถ้าคุณต้องการฆ่าฉันงั้นก็ไปข้างหน้าฮัวอี่เฮ่าจงใจลดเสียงลงและพูดอย่างใจเย็น เสียงผู้หญิงที่เย็นชาเยาะเย้ยฉันแค่อยากหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บล้มตายที่ไร้ความหมาย ตราบใดที่คุณเต็มใจที่จะวางอาวุธและยอมจำนนฉันสามารถรับประกันชีวิตของคุณได้มิฉะนั้นเราจะสูญเสียอุปกรณ์บางส่วนเท่านั้น ฮัวอีเฮ่าเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นความจริง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณยังฆ่าฉันหลังจากที่ฉันยอมแพ้แล้ว เสียงผู้หญิงหัวเราะเยาะตอนนี้คุณมีคุณสมบัติที่จะเจรจาข้อตกลงกับเราแล้วหรือยัง เชื่อฉันเถอะคุณยังมีโอกาสรอดหากไม่เชื่อฉันคุณจะต้องตายแน่นอนคนฉลาดรู้วิธีเลือก เมื่อเจรจากับคู่ต่อสู้เจ้าเล่ห์เช่นนี้ฮัวอีเฮ่าไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะรับประกันอะไรกับเขา แต่เขายังคงต้องการเวลามากกว่านี้ในการตัดสินเพราะเสียงของผู้หญิงคนนี้ใช้การขนย้ายวิญญาณนำทาง และทิศทางอย่างชัดเจนซึ่งเสียงของเธอไม่ใช่เสียงจริงฮัวอีเฮ่าจะต้องใช้เวลามากขึ้นเพื่อติดตามว่าเธออยู่ที่ไหน ขอฉันคิดดูก่อนฮัวอีเฮ่าพูดด้วยน้ำเสียงเข้ม ฉันคิดได้แต่คุณควรเปิดเผยรูปร่างที่แท้จริงของคุณก่อน และให้ฉันดูว่าใครคือคนที่สร้างความสูญเสียครั้งใหญ่ให้กับกลุ่มผู้สอนวิญญาณฟีนิกซ์ไฟของเรา ตกลงฮัวอีเฮ่าเห็นด้วยโดยไม่ลังเลและในขณะเดียวกันก็ปล่อยทักษะวิญญาณจำลองบนร่างกายของเขา แต่ในขณะที่เขาปัดเป่ามันเขาใช้ทักษะวิญญาณจำลองเพื่อเปลี่ยนรูปร่างใบหน้าของเขาอย่างเงียบๆทำให้เขาดูเหมือนชายวัยกลางคนธรรมดา ส่วนรูปร่างของเขาเขาไม่ได้เปลี่ยนเลย หากคุณเปลี่ยนแปลงมากเกินไปฝ่ายตรงข้ามจะค้นพบมันได้อย่างง่ายดาย เห็นฮัวอีเฮ่ามาจากความว่างเปล่าค่อยๆปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงและเงาที่บิดเบี้ยว ทันใดนั้นอุปกรณ์ล็อกก็เพ่งความสนใจไปที่เขามากขึ้น อีกฝ่ายดูเหมือนจะสังเกตเห็นเขาหลังจากนั้นไม่นานเสียงของผู้หญิงก็พูดด้วยความสงสัย คุณพึ่งทักษะวิญญาณเพื่อที่จะมองไม่เห็นหรือไม่ใช่ผู้นำทางวิญญาณมีสัญญาณของความผิดหวังอย่างชัดเจน เอชฮัวอีเฮ่าพยักหน้าและกล่าวว่าใช่แน่นอนว่ามันเป็นทักษะแห่งจิตวิญญาณ ฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเครื่องมือแห่งวิญญาณที่พัฒนาความสามารถในการล่องหนเลย หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเสียงของผู้หญิงก็พูดว่าเอาล่ะไม่ว่าจะเป็นทักษะวิญญาณหรืออุปกรณ์นำทางวิญญาณ คุณมีโอกาสเดียวเท่านั้นที่จะมีชีวิตรอดและนั่นคือการยอมจำนนต่ออาณาจักรสุริยันจันทราของฉัน และกลายเป็นหนึ่งในพวกเราชีวิตคือล้ำค่าและทุกๆวันคุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้เพียงครั้งเดียว คุณใช้ความพยายามอย่างมากในชีวิตของคุณตั้งแต่เริ่มต้นการฝึกฝนจนถึงระดับปัจจุบัน คุณไม่ต้องการตายแบบนั้นฉันสามารถให้ชีวิตใหม่แก่คุณได้ โดยการปฏิบัติตามคำสั่งของฉัน ไม่ช้าก็เร็วโลกนี้จะถูกทำลายโดยอาณาจักรสุริยันจันทรา ฮัวอีเฮ่ายิ้มอย่างไม่เห็นคุณค่าและพูดว่าฉันมีทางเลือกไหมนั่นคือสิ่งที่คุณพูดเหรอ คุณเข้าใจความคิดของฉันถูกต้องฉันยอมรับว่าฉันไม่ต้องการที่จะตาย แต่คุณสามารถเชื่อใจฉันได้หากฉันเพียงแค่พูดว่ายอมจำนนหรือไม่ เสียงผู้หญิงหัวเราะเยาะและพูดว่ามันง่ายที่จะตัดสินเราแค่เริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักกับคุณ ในขณะนี้วัตถุถูกโยนไปทางฮัวอี่เฮ่าเฮ่าฮัวไม่ขยับเพราะวัตถุไม่โดนเขาแต่ตกลงไปด้านหน้าเขาสามเมตร ปังวัตถุหล่นลงพื้นและฮัวอี่เฮ่าก็เห็นว่ามันดูเหมือนอะไร มันคือกุญแจมือสีทองเข้มคู่หนึ่ง ข้างในกุญแจมือมีหนามแหลมคล้ายฟันชี้เข้าด้านใน นี่คือกุญแจมือของพระเจ้าต้องห้ามการสวมกุญแจมือจะกักขังพลังวิญญาณของคุณ จากนั้นเราจะได้พูดคุยกันดีๆ เสียงของผู้หญิงพูดอย่างผ่อนคลายมาก ฮัวอีเฮายืนอยู่ที่นั่นอย่างลังเลด้วยสายตาที่ลังเลฉันจะเอาสิ่งนี้ติดตัวไปด้วยคุณจะไม่ฆ่าฉันจริงๆหรือ เสียงผู้หญิงพูดอย่างสงบอย่างที่ฉันพูดเมื่อกี้คุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเชื่อฉัน ยิ่งกว่านั้นถ้าฉันอยากฆ่าคุณคุณคิดว่าคุณจะยังรอดมาจนถึงตอนนี้ได้ไหมใส่ไว้ฉันหมายถึงสิ่งที่เขาพูด มีทั้งการข่มขู่และการอธิบายและยังมีความรู้สึกค่อนข้างมั่นใจในคำพูดของเธอ ฮัวอีเฮายืนอยู่ที่นั่นด้วยสีหน้าเศร้าหมองบนใบหน้าของเขา เสียงของผู้หญิงไม่ได้กดดันเขาอีกต่อไปและเพียงแต่เงียบและรอ หลังจากนั้นไม่นานฮัวอีเฮาก็ถอนหายใจและเดินช้าๆไปยังกุญแจมือเทพเจ้าต้องห้าม ความเร็วของเขาช้ามากและในขณะที่เขาเคลื่อนไหววิญญาณนำทางทั้งหมดที่ล็อกอยู่กับเขาก็เคลื่อนที่ช้าๆเช่นกัน เสียงผู้หญิงยิ้มและพูดว่าคุณฉลาดมากใช่แล้วช้าลงหน่อยช้าลงหน่อย ไม่เช่นนั้นฉันไม่สามารถรับประกันได้ว่าวิญญาณนำทางของผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันจะไม่ผิดพลาด ความเร็วของฮัวอี่เฮ่านั้นช้ามากจริงๆในตอนแรกเขาไม่ต้องการที่จะไปเร็วๆนี้ มีความสิ้นหวังและความเศร้าเล็กน้อยในดวงตาของเขา ในที่สุดเขาก็เดินไปที่กุญแจมือของเทพเจ้าต้องห้ามค่อยๆก้มลงและหยิบเทพเจ้าต้องห้ามขึ้นมากุญแจมือ แค่สวมมันไว้เหรอฮัวอี่เฮ่าถาม ใช่จับมือทั้งสองข้างไว้เสียงผู้หญิงพูดอย่างอดทน เอาล่ะฉันยอมรับความพ่ายแพ้ฮัวอี่เฮ่าถอนหายใจอีกครั้งหยิบกุญแจมือต้องห้ามมาไว้ในมือแล้วรัดไว้ที่ข้อมือ วิญญาณนำทางทั้งหมดยังคงล็อกอยู่กับเขาในเวลานี้แต่พลังจิตของฮัวอี่เฮ่านั้นเฉียบคมมาก ทันทีที่เขาใส่กุญแจมือเทพเจ้าต้องห้ามไว้ที่ข้อมือ เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าวิญญาณนำทางล็อกเขาไว้และวิญญาณด้านบนก็หลวมเล็กน้อย นี่ไม่ใช่ข้อผิดพลาดในส่วนของพวกเขาแต่เป็นเพียงธรรมชาติของมนุษย์ใครก็ตามที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งและหิมะย่อมมีปฏิกิริยาเช่นนี้ซึ่งเป็นเรื่องปกติ อย่างไรก็ตามในขณะที่ร่างกายของพวกเขามีปฏิกิริยาตามปกติฮัวอี่เฮ่าก็เริ่มต้นขึ้น กุญแจมือของพระเจ้าต้องห้ามเข้าใกล้ข้อมือของเขามากขึ้นเรื่อยๆสำหรับคนธรรมดามันเป็นเพียงชั่วครู่เท่านั้น กุญแจมือเทพเจ้าต้องห้ามอยู่ห่างจากข้อมือซ้ายของเขาไม่ถึงหนึ่งนิ้ว ในเวลานี้ฮัวอี่เฮ่ายังรู้สึกถึงพลังของกุญแจมือเทพเจ้าต้องห้ามอีกด้วยและเขาก็ได้ตัดสินทันที เมื่อเขาถูกใส่กุญแจมือของพระเจ้าต้องห้าม เขาจะไม่จำเป็นต้องใช้สองมือในการยับยั้งมือใดๆที่ถูกใส่กุญแจมือจะถูกยับยั้งทันที ในระยะห่างเพียงนิ้วสุดท้ายนี้ฮัวอี่เฮ่าก็เริ่มต้นขึ้น แสงกระพริบอย่างเงียบๆโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า และตำแหน่งเดิมของฮัวอี่เฮ่าก็ถูกแทนที่ทันทีหญิงชราวัยเจ็ดสิบยืนอยู่ที่นั่นด้วยสีหน้าว่างเปล่า การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้ทำให้ปรมาจารย์วิญญาณทั้งหมดหยุดนิ่ง เนื่องจากการล็อกครั้งก่อนของพวกเขาอยู่ที่ฮัวอี่เฮ่าและการหายตัวไปอย่างกระทันหันของฮัวอี่เฮ่า ก็ทำให้ล็อกของพวกเขาหายไปเช่นกันผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณหลายคน ที่ไม่สามารถควบคุมวิญญาณของตนได้แม้กระทั่งทำการโจมตี แต่พวกเขาทั้งหมดถูกปิดกั้นด้วยชั้นแสงที่ลอยขึ้นมาจากร่างของหญิงชรา ไม่กัปตันหญิงชราตะโกน จู่ๆปรมาจารย์วิญญาณที่อยู่รอบๆก็เกิดความสับสนเพราะพวกเขาทุกคนรับรู้ว่าหญิงชราคนนี้ เป็นรองผู้นำของกลุ่มปรมาจารย์วิญญาณฟีนิกซ์ไฟซึ่งเป็นปรมาจารย์วิญญาณระดับเก้า ผู้คนที่แน่นหนาเดิมเปลี่ยนไปทันทีทันใดนั้นก็มีเสียงเร่งด่วนดังขึ้นฉันสบายดีรีบจับเขาสิเขาเป็นตัวปลอม รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของหญิงชรา ในที่สุดเธอก็ปรากฏตัวขึ้นหรือไม่ แสงวุบวับอีกครั้งคราวนี้หญิงชราหายตัวไปแทนที่ด้วยหญิงร่างสูงในวัยสี่สิบ ถูกต้องหญิงชราเมื่อกี้ยังคงเป็นฮัวอี่เฮ่าในขณะนั้นเขาใช้การแทรกแซงทางจิตเพื่อปิดกั้นล็อกทั้งหมดทันที และจากนั้นใช้ทักษะวิญญาณจำลองเพื่อแปลงร่างเป็นคนอื่น เขาไม่มีทางเลือกหลังจากติดตามด้วยพลังจิตของเขาแล้วเขายังไม่สามารถหาแหล่งที่มาของเสียงที่แท้จริงได้ อย่างไรก็ตามในระหว่างการตรวจจับทางจิตเขาพบบุคคลระดับเก้าที่เป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อเขา คุณจะป้องกันไม่ให้ศัตรูโจมตีคุณได้อย่างไรเมื่อพวกเขาพบคุณ เห็นได้ชัดว่าการเป็นบุคคลนี้เป็นทางเลือกที่ฉลาดที่สุดดังนั้นฮัวอี่เฮ่าจึงทำเช่นนี้เขามีจุดประสงค์เดียวคือล่องูออกจากรู ปรากฏว่าแม้แต่นักล่าที่ฉลาดที่สุดก็สามารถทำผิดพลาดได้เมื่อต้องเผชิญกับความสับสนวุ่นวาย เหตุผลที่ฮัวอี่เฮ่าไม่เคยค้นพบเสียงผู้หญิงมาก่อนก็เพราะอารมณ์ของเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย และเธอก็ซ่อนตัวเองอย่างดีด้วยความช่วยเหลือของผู้นำทางวิญญาณขนย้าย ในเวลานี้เขากำลังรีบและอารมณ์ของเขาก็ผันผวนโดยธรรมชาติแล้ว การตรวจจับทางจิตที่แพร่หลายของฮัวอี่เฮ่าได้จับตำแหน่งเฉพาะและจากนั้นการเปลี่ยนตัวก็เริ่มขึ้น ทุกครั้งหลังจากที่ฮัวอี่เฮ่าใช้ทักษะกรยาจีนของเขาเขาจะพบว่าสวีซานสือทำการสลับอีกครั้งทันที เมื่อเขากลับบ้านการอัปเกรดจากการแทนที่เสวียนหมิงเป็นการทดแทนเสวียนอู่คือความสามารถในการช่วยชีวิต การสลับช่วยฮัวอี่เฮ่าได้นับครั้งไม่ถ้วนในช่วงเวลาวิกฤต ดังนั้นเขาจึงใช้ทักษะวิญญาณนี้เพื่อประทับตราทุกครั้ง เขามีความมั่นใจอย่างมากทั้งในด้านการควบคุมและการโจมตีไม่ต้องพูดถึงการลาดตระเวน ข้อบกพร่องที่ใหญ่ที่สุดของเขาคือความสามารถในการวิ่งและการแทนที่เสวียนอู่นั้นดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย การแทนที่นั้นมีระยะทางที่ยาวกว่าการเทเลตของฮัวอี่เฮ่าและผู้ทดแทนจะปรากฏที่ตำแหน่งเดิมของเขา ซึ่งทำให้สับสนมากกว่าเมื่อใช้ร่วมกับการถ่ายโอนทันทีมักจะให้ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด ในเวลานี้ฮัวอี่เฮ่าได้ทำการทดแทนการช่วยชีวิตเสร็จสิ้นแล้ว จากการตรวจจับทางจิตหลายครั้งก่อนหน้านี้เขารู้ดีว่าสิ่งที่คู่ต่อสู้ของเขาพูดนั้นถูกต้อง เขาถูกขังอยู่ในการล้อมอย่างแน่นหนาและมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแยกออก กลุ่มวิศวกรวิญญาณล้อมรอบพวกเขา และอุปกรณ์นำทางวิญญาณป้องกันที่เชื่อมโยงไว้ก็เปิดใช้งานแม้แต่ระดับ เก้าสิบเก้า ก็อาจไม่สามารถเร่งรีบออกมาได้ พวกเขาสามารถเพียงแค่ฆ่าและรอจนกว่าจำนวนคนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานร่วมกันจะลดลงถึงระดับหนึ่ง ยังคงมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างระดับของฮัวอี่ฮ่าวและระดับ เก้าสิบเก้า ดังนั้นสำหรับเขา มีเพียงโอกาสเดียวเท่านั้นนั่นคือการยึดนายพลของคู่ต่อสู้และขู่ว่าจะจับตัวประกันเพื่อที่เขาจะได้รอดตายได้ ทำให้เขายอมแพ้ไม่มีคำดังกล่าวในพจนานุกรมของเขา ขณะที่ฮัวอี่เฮ่าได้ยินเสียงการสลับก็เริ่มขึ้นและทันใดนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังผู้หญิงที่สวมชุดเกราะสีแดง เป้าหมายที่เขาแทนที่คือการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดของบุคคลนี้จากเสียงและเสื้อผ้าของบุคคลนั้น เขาตัดสินในขณะนั้นว่าบุคคลนี้คือจอมพลที่พูดไม่ว่าเขาจะเป็นจอมพลจริงหรือไม่ อย่างน้อยสถานะของเธอในกลุ่มผู้สอนวิญญาณฟีนิกซ์ไฟก็คงไม่เลวร้าย หลังจากถูกแทนที่โดยผู้หญิงคนนี้ฮัวอี่เฮ่ายังคงรักษารูปลักษณ์ของหญิงชราไว้ก่อนหน้านี้ ดังนั้นแม้ว่าปรมาจารย์วิญญาณหลายคนที่อยู่รอบตัวเขาจะตกตะลึง แต่พวกเขาไม่ได้ดำเนินการทันที ฮัวอี่เฮ่าไม่สนใจเรื่องนั้นเขาเตรียมตัวไว้แล้วในเวลาเดียวกันกับที่การสลับ ดวงตาแห่งโชคชะตาบนหน้าผากได้เปิดออกแล้วแกนกลางจิตวิญญาณทางจิตกำลังหมุนอย่างดุเดือด และพลังจิตก็ส่งออกไปอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องสำรองซึ่งเป็นระยะการระเบิดของวิญญาณโดยตรง ความตกใจทางจิตที่แข็งแกร่งถูกบีบอัดภายในหนึ่งร้อยตารางเมตรผู้พิทักษ์วิญญาณที่อยู่รอบๆส่วนใหญ่ เป็นปรมาจารย์วิญญาณระดับที่เจ็ดซึ่งมีระดับการฝึกฝนประมาณเจ็ดวงแหวน ความต้านทานของปรมาจารย์วิญญาณระดับที่เจ็ดต่อการระเบิดวิญญาณนั้นอ่อนแอมาก ไม่ต้องพูดถึงว่าฮัวอี่เฮ่ายังคงใช้ดวงตาแห่งโชคชะตาที่ทรงพลังที่สุดของเขาเพื่อเพิ่มพลังเมื่อปล่อยการระเบิดวิญญาณ ในเวลานี้ไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาดฮัวอี่เฮ่าเปิดการโจมตีทันทีแม้ว่าวิญญาณระเบิดจะแข็งแกร่ง แต่ศีรษะของหญิงชุดเกราะสีแดงที่อยู่ตรงหน้าเขาปล่อยชั้นเกราะป้องกันวิญญาณออกมา ซึ่งชนกับวิญญาณระเบิดและต่อต้านการโจมตีของเขาจริงๆใช่ต้องเป็นจอมพลแน่ความสามารถในการสวมใส่คู่มือป้องกันจิตใจราคาแพง นี่มันคืออะไรนอกจากจอมพล แต่สิ่งที่ทำให้ฮัวอี่เฮ่าประหลาดใจคือความแข็งแกร่งของจอมพลดูเหมือนจะไม่แข็งแกร่งมากนักอย่างมาก เขาอยู่ในระดับเจ็ดวงแหวนเมื่อมาถึงจุดนี้เขามั่นใจมากในการตีความของเขา หลังจากเข้าใจความลึกลับของแก่นวิญญาณแล้วเขาสนใจการต่อสู้ชิงตำแหน่งเป็นอย่างมาก มหาอำนาจระดับเก้าสิบมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับความผันผวนของพลังวิญญาณแล้ว แม้ว่าคู่ต่อสู้ของเขาจะมีระดับเก้าวงแหวนแต่เขาก็ยังต้องลงมือเพราะนี่คือโอกาสเดียวเท่านั้น ผลกระทบของจิตวิญญาณก็เบ่งบานทันทีและแสงสีโรสโกลที่ดูเหมือนจะมาจากสมัยโบราณก็เปล่งประกายในดวงตาแห่งโชคชะตา อย่าลืมว่าฮัวอี่เฮ่าได้รวบรวมแกนจิตวิญญาณของเขาไว้แล้ว ควบคู่ไปกับการขยายขอบเขตของดวงตาโชคเขาออกไปพร้อมกับการโจมตีนี้ ในแง่ของพลังอาจกล่าวได้ว่าเป็นการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดในหมู่เขาการโจมตีที่บริสุทธิ์มันเทียบได้กับระดับเก้าวงแหวน แสงสีโรสโกลเปล่งประกายและหญิงสาวในชุดเกราะสีแดงที่อยู่ข้างหน้าก็ส่งเสียงคร่ำครวญอย่างอู้อี้ ด้วยเสียงที่ดังกรอบแกรบสร้อยคอรอบคอของเธอก็แตกเป็นเสียงเสียง เกราะป้องกันทางจิตที่ปกป้องเธอก็พังทลายลงด้วยการโจมตีของฮัวอี่เฮ่ายังคงเซและล้มไปข้างหน้า ฮัวอี่เฮ่าไม่สนใจเรื่องนั้นเขายกมือขึ้นแล้วจับคอของเธอมือซ้ายของเขาจับไว้ เขาปล่อยก้ามของจักรพรรดิน้ำแข็งทันทีในเวลาเดียวกันเขาก็ปล่อยเท้าขวาของเขาด้วยหนามแปดแฉกอันทรงพลัง